สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Don't Starve นะฮะ ก็จริงๆอ่ะผมเออ เล่นเล่นมาตอนแรกถ่ายคลิปไว้แล้วทีนี้แม่งคลิปแม่ง error ผมต้องมาเล่นใหม่เว้ย แม่งโคตรเครียดเลย โอ้โห โอเค ตอนนี้ของผมก็เริ่มแล้ว จริงๆอ่ะผมเริ่มเล่นมา ผมเล่นมาลองเล่นมาสองสองสองครั้งนะ อันนี้เป็นครั้งที่สองนะฮะ แม่งโคตรเครียดเลย ผ่านไปแม่งสิบกว่านาทีแม่งยี่สิบนาทีแล้วมั้ง คลิปแม่งเสีย โอ้โห โอเค โอเค ตอนนี้ของผมเต็มมากเลย เฮ้ยหลุมศพอีกแล้ว โอเค ตอนนี้เราเดินมาไกลมากเลยฮะ เปิดแมปนะ เปิดแมป ก็ไม่มีอะไรอ่ะ แบบคือ ผมเล่นแบบ เล่นมาตั้งนานแบบมาคลิปแม่งเสียเว้ย โอ้โหแค่ อุปสรรคแม่งเยอะครับ อ๋อ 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 เฮ้ยเดี๋ยว ผมว่าเราต้องเอ่อ อะไรวะ เราต้องเอ่อ เอาพี่หมูมาเป็นพวกเว้ย โอเค เดี๋ยว พี่หมูอยู่ไหน พี่หมู พี่หมู โอ้นี่ พี่หมู พี่หมู เอ่อ อาหาร อาหาร โอ้มา โอ้พี่หมูไอ้เหี้ย ตอนนี้เราต้องกินเองฮะ โอ้ยซ่า โอ้พี่หมูแม่งกลับบ้านละ เดี๋ยวเราเอ่อคราฟกองไฟอ่ะ โอเค เราขุดหินก่อนนะ ขุดสิจ้าขุดสิจ้า โอเค ได้มาเยอะฮะ โอ้แมงมุมมึงจะมาตามกูทำไมเนี่ย มึงจะฆ่ากูบอก เออ เฮ้ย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 มันจะมาเอาอ่ะ มันเอาอ่ะ มันเอาอ่ะ พี่หมูเดี๋ยวเราพาตีแมงมุมไว้ไม่ต้องกลัว เออ ตอนนี้เราไม่มีไม่มีฟืนเลยอ่ะ โอเค ซึ่งผมเสียดายมากคือไอ อุปกรณ์เนี้ยเออ มันคืออุปกรณ์อะไรวะเฮ้ยมันตีเรา เอาแล้วเอาแล้ว อย่าตีกูอย่าตีกู โอเค โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยว จะมืดแล้วอย่าเพิ่งมาตี โอ้ no no โอเค เดี๋ยวเออ เราต้องเล่นใหม่อ่ะ โอ้ no คือเพิ่งเริ่มคลิปมามึงก็ตายให้กูแล้วเหรอไอ้สัส เอ่อดาวน์โหลด map หรือเปล่า ไอ้ generate map generate world เออ ถุยติดคอเฮีย loading แป๊บหนึ่งฮะรอให้มันโหลดก่อนนะ อ๋อ อ๋อ เฮ้ยหรือว่ามันเป็นไรวะไฟล์แม่งเสียเปล่าวะ คือกูกูซื้อมานะเว้ยเกมเนี้ยเฮ้ย ตื่นขึ้นเถิดเจ้าหนุ่มน้อย ได้เวลาออกหากินตอนกลางวันแล้วไอ้สอง ฮ่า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 กลับบ้าน เฮ้ยลุงลุงไปไหนอ่ะ ลุงแล้วลุงลุงตายแล้วเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาเอ่อดอกไม้ไปให้นะลุง อ๋อ โอเค เราต้องเก็บเบอร์รี่กับกิ่งไม้ใหม่อ่ะคือคือกูเก็บได้แบบโคตรเยอะอ่ะเมื่อกี้อ่ะเออหือ แล้วแบบดูมึงทำดิ ไอ้สัส เราต้องหาฟินก่อนนะ ไม่งั้นเราอยู่ไม่ได้เอาเนี่ย เราเจอฟินแล้วฮะ เยอะด้วย โอเค ชูวับชูวับ คือเกมเนี้ย ทุกทุกอย่างมั้ง น่าจะเป็นทุกอย่างแล้วมั้งที่เก็บได้อะผมว่า ดูดิ หาผีเสื้อยังเอามากินให้อะคือ วัด โอ้ยเราเจอเราเจอดงฟาร์มอีกแล้วฮะ โอ้โหทุ่งหญ้าเยอะ เราจะอยู่แถวนี้ดีไหมวะ ของก็เยอะดีอะ แต่แบบอาหารไม่มีเลยแม่ โอเค ตอนนี้เราต้องเก็บเอ่อหญ้ากับกิ่งไม้ให้ได้เยอะที่สุดฮะ แล้วรองต่อมาก็คืออาหารฮะ เอ่อเดี๋ยวขออนุญาตเอ่อคราฟก่อนนะ โอเค อ๋อครับ ไม่เก็บ เกมนี้มันก็คล้ายๆ Minecraft นะ โอ้ พ่อหนุ่มหัวตั้ง จะไปไหนเหรอจ๊ะ อ๋อ ตอนนี้จุดฟาร์มเยอะมาก เสียงแมงมุมมาจากไหน เอ้ย เสียงไอ้ผึ้งมาจากไหน อ๋อ นั่นไงแรงผึ้ง ตอนนี้เรายังเอ่อ ยังไม่โหดพอนะ เรายังไม่ฆ่ามันดีกว่า อ๋อ โอเค อ๋อ เบอร์รี่ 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 ตอนนี้เรายังไม่หิวมากนะฮะ ก็ใครที่ อยากเล่นเกมนี้นะ ผมแนะนำให้ ซื้อของแท้มาเล่นดีกว่า เออ ถูกๆเองครับ สามร้อยกว่าบาท มันไม่แพงมากนะ ที่ Steam อ่ะ เออ ซื้อ Steam มาเล่น เออเราจะลงดีกว่า เรายังไม่เปิด map ข้างบนนะ จะอยู่แถวๆเอ่อพื้นที่โล่งโจ้งก่อน ตอนนี้มีหินอยู่สองก้อนที่เราจะขุดนะ โอเค ตอนนี้ต้องฟาร์มของให้ได้มากที่สุดนะครับ ใกล้มืดแล้ว เทียนแล้ว แต่เราจะก่อกองไฟตรงเอ่อพื้นที่โล่งนะ เกมนี้ผมว่ามันไปก่อกองไฟตามป่ามันไม่ค่อยดีเว้ย มันต้องไปก่อแถวแบบ ที่โล่งๆเว้ย เพราะ ถ้าก่อก่อแถวแบบ พื้นที่แบบอย่างเงี้ย มันจะแบบ มีพวกสัตว์ประหลาดมาได้อะเออ แนะนำแบบ แนะนำนะ คือต้องไปก่อที่โล่งเท่านั้นอะเออ เดี๋ยว เดี๋ยวหลอดตรงนี้ถึงกลางๆเดี๋ยวผมจะกลับไปนะ ตอนนี้ขอฟาร์มให้ได้มากที่สุดก่อน อ๋อ ปีน ปีน กิ่งไม้ โอเค เบอร์รี่ โอเค แต่จุดฟาร์มมันเยอะมากเลย อ๋อ อ๋อ เก็บให้ได้มากที่สุดฮะ ก็อย่าลืมกด Subscribe ผมด้วยนะครับ ดูกันแล้วอย่าลืมกด Subscribe นะฮะ คือ ถ้ามีถ้าไม่ถ้ามึงกด Subscribe กูมากูจะได้แบบ เออไว้มีคนเริ่มติดตามกูแล้วอย่างเงี้ยเออกูจะมีแรงทำคลิปต่ออย่างเงี้ยเออไอ้เหี้ยบางคนแบบดูแบบดูเสร็จไม่ติดตามเงี้ย คือ what กูอาจจะทำผลงานที่ดีขึ้นก็ได้ มึงก็ติดตามกูหน่อยเถอะไอ้สัสโอเคเดี๋ยวเราก่อกองไฟดีกว่า เฮ้ย ชิบหายแล้ว ตัดไม้ โอ้โห ทำไม ตัดไม้อย่างเร่งด่วนฮะ จะมืดแล้ว เร็ว เร็ว อ๋อเอ้ย ตัดผักสิ เออ โอเค ครับครับ ต้องรีบครับเลยฮะ คุณนี่รีบครับเลย โอเค นี่น่าจะเป็นรอบที่สามนะที่ผมเริ่มเล่นใหม่เออ ตั้งแต่ซื้อมาก็เล่นรอบนี้เป็นรอบที่สามแล้วแหละ เออ แค่ลองนะ เฮ้ยทำไมเป็นสีอย่างงี้วะ โอ้ยโอ้ยสับประหลาดเยอะแน่นอน โอ้ยมืดแล้ว ชิบหาย ไอชิบหาย เอ่อ ไอดอกไม้สามารถเอาเอามาทำเป็นอันนั้นได้นะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยมึงจะไปทำไมเรา เก็บมา เอ่อ นี่ เอามาทำเป็นกับข้าวได้นะ เดี๋ยวเราจะรีบทำเลย เฮ้ย กินทำไมวะ ทำกับข้าวก่อนลูกอย่าเพิ่งกิน พ่อรู้ว่าลูกหิวนะ แต่มึงแบบทำก่อนได้ไหม โอเค แดก โอ้เสียงแม่งอร่อยมาก โอ้ย จะ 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 จะมืดจะเช้าแล้วลูก เช้าแล้ว โอเค นี่ฮะ ตอนนี้ก็ใกล้เช้าแล้ว อีกนิดเดียว <coughs> ชวบชวบจอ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 เจอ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 อ๋อลุงแม่งอารมณ์ดีวะไอ้หนูน้อย ผมจะตั้งชื่อไอ้นี่ว่า เออแหลมนะ เออ ชื่อแหลม หัวมันแหลมอ่ะ เออ เย้ เช้าแล้ว อ๋อ วันที่สองผ่านไป นี่คือวันที่สองอ่ะ เออ คือแรกเราผ่านไปได้อย่างด้วยดีครับ ตอนนี้เราต้องรีบฟาร์มของแถวๆนี้ให้หมดฮะ โอเค มีหญ้าให้พ่อไหม มีหญ้าไหม มีถั่วไหม โอเค เราจะตัดหินกัน ปึ๊บ ชึบ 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 เฮ้ย ชึบ ชึบ เป็นไงล่ะ โห จะ จะเล่นกับใครไม่เล่นมาเล่นกับพี่ โอเค ก็เออ ไอ ดี Steam ผมสามารถติดตามได้นะ เข้าไปเออมันจะมีที่ชื่อ ชื่อ ชื่อ Steam ผมอะเออ สามารถไปเพิ่มเพื่อนได้นะ ผมไม่มีเพื่อนเล่นเกม Steam อะ ก็ ใครอยากเล่นเกมอะไรก็สามารถชวนมาได้นะ เดี๋ยวผมจะ ถ้าเกมไหนผมไม่มีเดี๋ยวจะซื้อมาเล่นด้วย ก็ถ้าผมอยากเล่นนะ ก็สามารถติดตาม ติดตาม เอ้ย เพิ่มเพื่อนใน Steam ได้นะ ผมไม่หยิ่ง เออ ผมเกลียดรังผึ้งมากเลย เดี๋ยวเราจะขึ้นไปทางข้างบนกัน นี่เราจะเดินตามเส้นทางมันเลย อ้าว อ้าว สวัสดีพี่หมู เราเจอวัวอีกแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวเราสำรวจก่อน นอ โอ้ยเหม็นขี้ ถุย เออ เป็นเส้นทางลงอีกแล้ว อืม ก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษนี่หรอ อ๋อ ตรงนี้เป็นหน้าผานะ อ๋อ เดี๋ยวเราสำรวจรอบๆก่อน กดแท็บเพื่อดูอันนี้นะ ดูแผนที่ เออ เฮ้ยกบ น่ารัก เออบอลนะ กดไปดูไม่ได้ว่ะ แถวนี้บ่อน้ำเยอะจังเลย อ๋อ ชูวับ ชูวับ บ่อน้ำก็ต้องมีกบสินะ แต่เราจะ เออ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เราจะสำรวจให้ครบ ขึ้นไปจนถึงสุดขอบเกาะนะ ถึงจะจบคลิปเนี้ย ก็ไม่น่าจะนานนะ เอ้ย พูดถึงจบเลยเหรอ เดี๋ยวอย่าเพิ่งจบสิ เฮ้ย โอ้ยจะมืดอีกแล้ว จะมืดอีกแล้ว เดี๋ยวเราไปทางนี้กัน โอ้โหพี่หมูกูโอ้โห แมงมุมแมงมุม ขั้วหลีเก่า โอ้ยไอ้เหี้ยเยอะจังวะ พ่อมึงตาย โอ้โหไอ้แค่ โอ้ โอ้ยแค่มันมาเยอะเลยฮะ อย่าทำอะไรกูอย่าทำอะไรกู ไอสัตว์กูยอมแล้วไอ้เหี้ยอย่าไล่กูอย่าไล่ โอเคมันไล่ผมอะมันไล่ เดี๋ยวเธอมึงถ้ากูถ้ากูมีอาวุธนะมึง ฮี เราไปกันต่อเลยฮะ อ๋อเฮ้ย เอาหลีเช็ดเป็นเส้นทางแยกฮะเราไปตรงกลาง ไอ้ข้า มึงจะแยกทำไมวะ โอเคเราเดินไปเรื่อยๆฮะ ไม่มีจุดหมายฮะตอนนี้ จนกว่าจะได้เอ้ย เย็ดเค ตอนนี้เราสามารถเอ่อเกิดใหม่ได้แล้วนะ หรือเปล่าวะ นี่คือท่านบูชายัน โอเค เอ่อ จริงๆผมไม่อยากทำแถวนี้เลยวะเฮ้ย โอ้ยไม่มีไม้อีกแล้วอ่ะ เฮ้ยจะมืดแล้วอ่ะรีบทำดีกว่า รีบรีบรีบเร็ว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  โอเค โอเคครับก็ part นี้ก็น่าจะจบประมาณนี้นะ ก็ถ้าอยากดูอีกก็สามารถติดตามได้ใน channel YouTube ผมนะก็ เออ เดี๋ยวโอกาสหน้าอาจจะมีเอ่อภาคเสริมมาเพิ่มนะ ก็จะทำเป็นเอ่อเป็นเนื้อเรื่องเดียวกันเลยโอเค งั้นคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ฮะบ๊ายบาย